สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ รอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาคลายข้อสงสัยนะครับซึ่งแอดมินมีข้อมูลแนะนำแล้วก็มีข้อมูล ตรวจสอบได้นะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน กุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นการใช้สิทธิ์เดือนสุดท้ายของบัตรคนจนรายเก่าย้ำนะครับว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์เดือนสุดท้ายของบัตรคนจนรายเก่าเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับเพราะว่าจะประกาศผลพิจารณาผู้ผ่านบัตรคนจนรายใหม่แล้วก็นำไปสู่การใช้บัตรคนจนสิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ถือบัตรคนจนรายเก่าอยู่ตอนนี้นะครับสามารถใช้ได้อีก1เดือนเท่านั้นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองครับทีนี้นะครับมีหลายคำถามนะครับ ถาโถมถามเข้ามาว่าวันที่1กุมภาพันธ์ 2566 นั้น เงินอะไรเข้าบ้าง แล้วได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ บางท่านบอกว่าได้ 200-300 เหมือนเดิมหรือเปล่าบางท่านบอกว่าได้ 400-500 ใช่ไหมบางท่านบอกว่าได้ 500-700 ใช่ไหม แอดมินจะแจ้งนะครับรายละเอียดให้ฟังอย่างนี้นะครับ สำหรับในเดือนมกราคม 2566 ที่ผ่านมาทางรัฐนะครับได้เคาะของขวัญปีใหม่ เป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้บัตรคนจน 200-300 บาทเนี่ยนะครับจะได้ 400-500 บาทเพราะว่าเขาเพิ่มให้200นั่นเองนะครับในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแต่ว่าเขาช่วยเพียงเดือนเดียวครับ คำว่าเพียงเดือนเดียวหมายความว่าเขาให้แต่เดือนมกราคมเพราะฉะนั้นวันที่1มกราคม66ที่ผ่านมาหลายท่านได้แล้วนะครับ 400-500 บาทนะครับได้ทุกใบอยู่แล้วแล้วก็หมดแค่สิทธิ์ ในเดือนนั้นเท่านั้นเพราะว่าเขาช่วย200บาท1เดือนนะครับเขาช่วยแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เงินจะเข้าปกติครับก็คือเข้าเพียง 200-300 บาทวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับเพราะว่าสิทธิ์นะครับสิทธิ์ของ200บาทที่เติมเข้าบัตรคนจนเป็น 400-500 บาทเนี่ย เขา หมดไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาช่วยเพียง1เดือนเป็นของขวัญปีใหม่เท่านั้น ทีนี้ เงิน 500-700 บาทเนี่ยหลายท่านสอบถามมาว่า แล้วเงินจำนวนนี้คือเงินอะไรแล้วจะได้ไหมเดือนกุมภาพันธ์แอดมินตอบอย่างนี้นะครับ สำหรับ 500-700 บาทเป็นคำสั่งนะครับเป็นการ เสนอของทางรองนายกพลเอกประวิตรนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอยากจะให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเพิ่มเงินพิจารณาเงินให้บัตรคนจน 500-700 บาท เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคช่วยเหลือค่าครองชีพเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพมันแพงนะครับมันสูงเขาก็เลยอยากจะให้เพิ่มแต่ทีนี้กระทรวงการคลังเขาก็จะต้องดูเรื่องของเงินงบประมาณนะครับ เงินงบประมาณว่าเพียงพอที่จะช่วยให้บัตรคนจนเพิ่มจาก 200-300 บาทเป็น 500-700 บาทได้หรือไม่ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค นี่คือที่มา เพราะฉะนั้นใน 1 กุมภาพันธ์ 2566 จะเข้า ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทเท่านั้น 400-500 บาทนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่า 200 บาท ที่เติมเข้าเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อก็คือหมดสิทธิ์ ได้เพียง1เดือนเท่านั้นคือเดือนมกราคม 66 ที่ผ่านมา ส่วน 500-700 บาทเขากำลังมีในส่วนของการหารือพิจารณาไปเพิ่มที่บัตรคนจนรายใหม่นั่นเอง ชัดเจนนะครับ 500-700 บาทลุ้นว่าจะได้ไหมเขาจะเพิ่มให้ที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของบัตรคนจนรายใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับเพราะว่าเขากำลังหารือกันอยู่เงินงบประมาณพอไหม แล้วเขาก็จะพิจารณาปัจจัยอื่นด้วยนะครับ ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คือยึดข้อมูลตามนี้เลยส่วนวันที่1กุมภาพันธ์2566เงินเข้าวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็จะมีพวกวงเงินส่วนลดแก๊สหุงต้มนะครับแล้วก็จะเป็นวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ ค่ารถไฟฟ้าฟรี500บาทนะครับเขาก็จะเข้าให้ปกติ แล้วก็ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรปกติในเดือนกุมภาพันธ์66นั่นเอง อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลนะครับที่แอดมินนำมาแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบส่วนบัตรคนจนรายใหม่จะมีพิจารณาสิทธิ์ใหม่เพิ่มหรือไม่เพิ่มเงินจากสิทธิ์เดิมหรือไม่หรือว่าพิจารณาสามารถที่จะทำให้ทุกวงเงินทุกคนทุกบัตรสามารถทำได้เลยหรือไม่อันนี้อยู่ที่การพิจารณาของกระทรวงการคลังรอติดตามข่าวสารเรื่องนี้ต่อไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ